ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขมาฝากเกี่ยวกับสูตรคำนวณนะคะ สูตรคำนวณเป็นของปทุมธานีนะคะปทุมธานีนี่นนทิยาถ้าจำบ่ผิดบ่ได้เอามาลงช่อง2งวดแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เอามาลงทุกงวดนะคะก็หลุดไปนนทิยาก็เลยบ่ได้เอามานะคะ แต่ว่าบ่ได้เอามาแต่ว่าก็เพิ่นก็ส่งให้อยู่แต่ว่าก็เบิ่งนะคะ เบิ่งว่าจะเข้าหรือจะหลุดก็รู้สึกว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า57นะคะนนทิยาก็บ่ได้เอาลงนะคะก็เป็นหน้าที่เสียดายนะคะ ของปทุมธานีเพิ่นให้มางวดที่ผ่านมาก็เข้า57ตรงๆนะคะแล้วงวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้แล้ว เว้นไป2งวดนนทิยาก็สิลงให้พ่อแม่พี่น้อง FC นะคะก็สิเว้าอย่างอื่นไปนำแล้วก็จะเอาโชว์ตัวเลขเป็นพักๆนะคะก็ขอความกรุณาเข้าใจในเด้อค่ะเด้อเข้ามาแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่อง จะได้มีกำลังแรงใจ หาตัวเลขโชคลาภมาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC คือเก่านะคะสำหรับผู้ใดรอเลขแม่เล็ดนะคะ เลขแม่เล็ดก็รอจักหน่อยนะคะก็บ่เกิน 2-3 มื้อนะคะนนทิยาก็จะไปตามความฝันของแม่เล็ดให้นะคะแต่เก่าแม่เล็ดแล้วจะฝันต้องงวดนาวีนะคะ ของนาวีนี่ก็รู้สึกว่าจะเป็นวันอาทิตย์นะคะ เพราะว่านาวีก็รู้สึกว่าจะฝันแล้วนะคะ ปูมาใหายต่องวดจะฝันแล้ว แต่ว่าก็ขอเวลาจักหน่อยเพิ่นบ่ทันพร้อมให้สัมภาษณ์นะคะ อาจจะเป็นวันอาทิตย์ แล้วอ่างน้ำมนต์นี่อาจจะเป็นตอนเช้าของพรุ่งนี้นะคะ ว่าพระอาจารย์ทำคืนนี้ทำพิธีคืนนี้พรุ่งนี้เช้าตอนเช้านนทิยาก็สิไปถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมนำกันอาจสิปล่อยลงก่อนเที่ยงนะคะ สังเกตว่าอ่างน้ำมนต์น่ะศีลแรก บางครั้งกับเขาบางครั้งก็จะไปออกเพื่อนบ้านหรือลาวนะคะลาวหรือฮานอยนะคะก็บ่เป็นหยังค่ะ แต่ว่านนทิยาก็ต้องถ่ายทำให้ชมนำกันทุกศีลนะคะบ่ว่าศีลแรกหรือศีลที่สองนะคะนนทิยาก็สิถ่ายทำให้พ่อแม่น้อง FC ชมนำกันนะคะ พระอาจารย์เพิ่นก็เมตตาคือเก่านะคะ เลขมันก็อยู่ที่วาสนาคนเฮานะคะ ตามซ่องเลขอ่างน้ำมนต์นี่บางคนก็ถนัดในการซ่อง บางคนก็บ่ถนัดนะคะ บางคนมีโชคเพิ่นเห็นแป๊บเดียวเพิ่นก็ซื้อเพิ่นก็ถูกนะคะ บางคนบ่มีโชคมันเบิ่งเป็นชั่วโมงก็ซื้อบ่ถูกนะคะ อันนั้นอยู่กับดวงวาสนาล้วนๆยังคือมื้อวานนี่นนทิยาไปสัมภาษณ์พระอาจารย์ พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าอยู่ที่ความเชื่อนะคะ จังอ่างน้ำมนต์นี่ผู้ใดเชื่อว่า ใช่ก็คือ มีโชคนะคะ ผู้ใดบ่เชื่อก็คือบ่ถืกก็คิดว่าเพิ่นเขียนเอง แต่ว่าความเป็นจริงแล้ว พระอาจารย์ใช้เวลาเป็นชั่วโมงนะคะ พัดลมก็บ่ได้เปิด แอร์ก็บ่ได้เปิดจนเหงื่อแตกเหงื่อแตนนะคะทำเพื่อพ่อแม่พี่น้อง FC ทั้งนั้นนะคะเพิ่นบ่ได้เขียนเองทำจากขอจากภูมิเจ้าที่ขอจากครูบาอาจารย์ บางคนก็มีโชคมีลาภกับ อ่างน้ำมนต์อยู่ที่ความเชื่อของคนนะคะ คนที่พื้นเชื่อก็หมดหนี้หมดสินอย่าง FC อยู่ร้อยเอ็ดอยู่สารคามนะคะเพิ่นถูกทั้งรัฐบาลถูกทั้งลาวถูกทั้งฮานอยนะคะ บางคนจนปลดหนี้ได้ก็เพราะว่าอ่างน้ำมนต์แล้วพรุ่งนี้เราจังมาคอยติดตามนำกันนะคะมื้อนี้นนทิยาก็สิซูมมาเห็นตัวเลขสูตรคำนวณของปทุมธานีนะคะ สูตรปทุมธานีงวดวันที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ เพิ่นให้เลขวิ่งเลขแล่นจดไว้ก่อนเด้อค่ะเด้อเว้าไปสักพักเดี๋ยวนนทิยาสิซูมตัวเลขให้เบิ่งเป็นบางช่วงนะคะ เลขวิ่งเลขแล่นให้วิ่ง 7 กับ 4 นะคะ วิ่ง 7 กับ 4 บนล่างนะคะสำหรับผู้ใดมักวิ่งมักแล่นนะคะ 7 กับ 4 บนล่าง เน้นเลข 4 นะคะ เน้นเลข 4 จับคู่ให้ก็จะมี 49 47 40 77 79 70 นะคะ ตัวกันก็จะมี 24 กับ 27 นะคะปลอไปกับบนล่าง ตัวเน้นของอาจารย์ปทุมธานีเน้นก็คือ 77 กับ 47 นะคะ เดี๋ยวนนทิยาสิซูมให้เบิ่งแล้วพ่อแม่พี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ นี่นะคะ สูตรปทุมธานีงวดที่ 1 ธันวาคม 2564 นะคะ เลขวิ่งเลขแลนเลขออกกำลังกาย ผู้ใดมักวิ่งมักแลนเพิ่นก็ให้วิ่ง 7 กับ 4 นะคะ บนล่าง เน้นเลข 4 ที่นนทิยาวงไว้นี่นะคะ จะมี 49 47 40 นะคะ 77 79 70 ตัวกันก็จะมี 24 กับ 27 นะคะ ปลอไปกับบนล่างนะคะ ตัวเน้นก็จะมี 47 กับ 77 นะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะเด้อบ่มีผู้ใดยังรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะนนทิยานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อจดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนบ่ชอบก็เบิ่งเป็นการบันเทิงก็บ่ได้เสียหายนะคะ อีกหลายมือกันลืมจดไว้แคปหน้าจอไว้ค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็มีเข้ามีหลุดนะคะ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติบ่แม่นว่าจะเข้าทุกงวดนะคะ เข้าทุกงวดนะก็อยู่ยากคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นส่งมาให้เป็นแค่แนวทางนนทิยาก็บ่ได้ว่าเพิ่นนะคะ เป็นแค่แนวทางถูกผิดก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าบางครั้งก็มันก็อยู่ที่ความเชื่อของคนนะคะเฮาก็จดไว้เปรียบเทียบไว้ บางครั้งเพิ่นก็มาตรงๆนะคะ แต่ก่อนหน้านี้สูตรปทุมธานีจะเข้าแทบทุกงวดนะคะ เพิ่นหลุดไปนนทิยาก็เลยเว้นนะคะ เว้นแล้วก็เอาไว้เบิ่งแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้า57นะคะ แต่ว่านนทิยาบ่ได้เอาลงช่องนะคะ ช่องนนทิยา59ก็บ่ได้ลงนะคะ สูตรปทุมธานีงวดนี้ก็เลยลงให้พ่อแม่พี่น้องต่องวดเลยนะคะเฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันว่าจะเข้าหรือจะใกล้เคียงนะคะ ตัวเลขทุกตัวก็เข้าได้หลุดได้นะคะ หลายๆ อาจารย์กะมันเป็นแค่สูตรคำนวณนะคะบ่มีผู้ใดยังรู้ว่าเลขสิออกตัวใดนนทิยานี่ก็เป็นแค่สื่อนะคะ เป็นแค่สื่อนำเสนอ เป็นแค่คนกลางนะคะ บอกตรงๆนะคะ เป็นแค่คนกลาง เป็นแค่สะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง FC เท่านั้นนะคะ หลายๆ อาจารย์ก็บ่มีผู้ใดรู้นะคะ เป็นแค่สูตรคำนวณ ชอบก็ค่อยจัดค่อยลงทุนนะคะบ่ชอบเฮาก็จดไว้เปรียบเทียบหลายๆสำนักนะคะ หลังจากนั้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งจังสิมีเลขอาจารย์ล่างนะคะ อาจารย์ล่างงวดที่ผ่านมานี่ก็หลุดนะคะ อาจารย์ล่างเข้าสองงวด แล้วก็หลุดนะคะก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องธรรมดาเดี๋ยวอาจารย์ล่างส่งมาเดี๋ยวนนทิยากับสิทายทำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ชมนำกันนะคะมื้อนี้เฮาก็มาชมเลขสูตรคำนวณต่อเลยค่ะ สูตรคำนวณปทุมธานีนะคะ สูตรคำนวณปทุมธานีงวดวันที่ 1 ธันวา2564นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นเลขออกกำลังกายนะคะ เพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 4 บนล่างนะคะ เน้นเลข 4 ที่นนทิยาวงไว้เนี่ยนะคะ จับคู่ให้ก็จะมี 49 47 40 นะคะ 77 79 70 นะคะตกกันก็จะมี 27 กับ 24 นะคะปลอไปกับบนล่าง เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้นะคะ ชอบก็คอยจัดคอยลงทุนบ่ชอบก็จดไว้เปรียบเทียบกับหลายๆสำนักนะคะ ว่าจะตรงกันบ่จะตรงกับเลขนาวีบ่จะตรงกันกับเลขอาจารย์ล่างบ่จะตรงกันกับเลขวงในบ่นะคะ แต่ว่าเลขนาวีนั่นรู้สึกว่าจะฟันแล้วนะคะ ที่แน่ๆกับประมาณวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์นนทิยาก็สิไปสัมภาษณ์นาวีนะคะก็ขอขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ FC ที่มีน้ำใจนะคะ โอนเงินมาให้นาวี นาวีกับนนทิยาก็ไปให้ถึงมือนะคะทยอยเอาไปให้บางส่วนเพิ่นก็โอนตรงเข้าไปหานาวีนะคะ บางส่วนก็โอนมาหานนทิยาก็ถึงมือคือเก่านะคะ สบายใจได้นะคะ หลายๆคนก็เข้าใจนะคะ กับนาวีนะคะ เพิ่นท้อแท้เพราะเพิ่นซื้อเลขตารางบ่ซื้อบน ที่ท้อมากกว่านั้นก็คือคำเว้าของคนเสียดสีนะคะ คนรอบข้างหรือคนหมู่บ้านเดียวกันนะคะ ก็บ่อยากให้เว้าจั่งซั้นนะคะ แต่ว่าคนในคลิปในช่องนนทิยานี่ FC ในช่องนนทิยานี่รู้สึกว่าจะเป็นคนที่ดีนะคะ เป็นคนดีทุกคนนะคะ เป็นคนดีมีน้ำใจทุกคน ถืกผิดก็บ่ว่ากันบ่มีคนซ้ำเติมกันนะคะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นคือคนที่นนทิยาเว้าถึงที่เพิ่นเว้านี่คือบ่แม่นคนในช่องนะคะ อาจจะเป็นคนพ่อค้าแม่ค้านำกันหรือชาวบ้านเดียวกันนะคะก็บ่เป็นหยังค่ะ เขาสิคิดแบบใดก็ช่างเขานะคะ คิดดีได้ดีพูดดีได้ดีนะคะนนทิยาก็สิเว้าเรื่อง ซูมเลขให้เห็นสูตรคำนวณปทุมธานีเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็ปิดคลิปเลยนะคะ ค่ะสูตรคำนวณปทุมธานีงวดวันที่1 ธันวา 2564 นะคะ เลขวิ่งเลขแล่นเพิ่นให้วิ่ง 7 กับ 4 บนล่าง เน้นเลข 4 นะคะ ที่นนทิยาวงไว้ จับคู่ให้ก็จะมี 49 47 40 นะคะ 77 79 70 ตัวกันก็จะมี 27 กับ 24 นะคะบอรอไปกับบนล่างนะคะ ตัวเน้นก็47 กับ 77 นะคะ หาซื้อเป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สนับสนุนรัฐบาลนะคะเด้อนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีมีชัยถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ